วันนี้พาเสียบมา ขี่ไรเดอร์อีละ เมื่อกี้เราเพิ่นพอเราลูกลงมาเหรอ จ้ะ อุ้ยอู้ลิ้นเองก็เป็น น้องน้ำหอมนอน พาพ่อเสียมาเล่นนำ เป็นพ่อเสียแลนอยู่สนาม อาขี่ไรเดอร์อาเก่งจังเลยน้ำทิพย์หน่อยเร็วๆ หนึ่งสอง ว้ายไอ้ตบมือน้ำทิพย์หน่อย ฟาวเด้อฟาวเด้อ เขาก็มาฮอดเสียบแลนขึ้นมาพอดี อันนี้นักเรียนเขาก็มาเตะบอลอยู่นี่ เล็กน้อย พอดีเสียบมีหมู่ เดี๋ยวแม่เสียบดับรถ ปิดรถกัน ทีมานี่ เรียนออกกำลังกายน้ำพอ ทีบตัวคองนี่ลูก หอมหู หอมน้อยลงมา ฝุ่นให้ลิ้นน้ำมูกก็พอละ ได้หมูนำ น้ำหอมมาเล่นข้างนอกนอกบ้านนะลูกเนาะ หมูน้อย อุ่นอากาศเย็นลูก แม่ผ้าใส่ให้ น้องจี้ อุ้ยยิ้มหวานนะลูก น้ำหอม เดี๋ยวจี้เราไปเบิ่งเอ้ยเล่นสไลเดอร์ไปลูกปะ หืม หมูน้อยกินเก่งนะลูกเนาะ ไปเบิ่งเอ้ยดินไรเดือนนะพอปะหืมไอ้มัน อุ้ย สะอึก ไปเบิ่งพี่น้ำทิพย์ลินกับหมู น้องอาย
ก็มาเลย
นี่น้องอาย น้องอายปีปีจักเดือนกับเพิ่น
ครับ ทิพย์จะไปใกล้หมา
มีเพื่อนด้วย
คักเถอะ คนละช่องกับพี่คนละช่องกับพี่
เออ มันจะขี่สไลเดอร์เพิ่นบอกนะ
อ่ะนั่งลง นั่งลงคนละช่องกับเอื้อย ไปขี่ด้วยกัน
เอ้า ได้เพื่อน หนึ่งสองสาม ว้าวน้ำทิพย์นี่ <laughs> ของทิพย์ไม่ไหลบ่เหรอ
ทิพย์ติดตูด
อ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บน้องใหม่เร็วๆ
หน่อยเร็ว
อุ่นจุ๊บน้องนะ <laughs> เข้าไปเพื่อนลินสไลเดอร์พี่เร็วๆ ลินน้ำน้องอายเร็วๆ
พี่มาเดี๋ยวมันเล่นกับน้องอายมาลูกมา อ่า น้ำทิพย์มาเล่นกับน้องมา
เนี่ยเนี่ย อุ่น น้องเก่งเถอะน้องขึ้นทักพีก็ได้เจ้าของสักกะย่างขึ้นช้าๆ
อ่ะเล่นก็ละซองกันนะลูกเด้อ
น้ำ
น้ำทิพย์มาพี่ลูกน้องน้ำทิพย์มาพี่
คนละช่องเร็วๆ
อ่าน้องน้ำทิพย์มาพี่ลูกมา เออ
หอมเอ้ย
เอาเลยหนึ่งสอง
โอ้ตัวห้อง น้ำทิพย์เอโปโล ได้หมูมาเบิ่งน้องอายดิน้องอายดิลูก
นั่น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  สีม่วงๆขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ฝั่งซ้าย มาได้ฝั่งซ้ายค่ะ เออ
เล็กน้อยหลายเนาะเปิดเทอมแล้วเนาะเมื่อกี้ปิดเทอม
มองออกกำลังกายมองเรียนนิดหน่อย
น้ำหอม
หอมจ๋า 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 ดูเอ้ยสไลเดอร์ลงมาเลยผม
โอ้
ตบมือตบมือเก่งจังเล
ทำความสะอาดด้วยเขา
ย
<laughs> เบิ่งสะอาดหมดเลยขี้โตขี้โตฝนตกนะ
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
เพิ่นจะขี่อันนั้นนะเพิ่นขี่ไม่เป็น อันตรายได้อตัวนั้น
มาได้ลูก
ทิปทิป
ตูบถอยตูบ ไปเร็วลุกเร็ว
อีพ่อพเตลุนี่มาเนี่ย <laughs> มาอะไรฮะ คุณหนึ่งมือนึงอมลูกมือนึงเตลุนี่มา
มาเร็วไรเดอร์ลงมา
น้ำหอม น้ำหอมกับมาริน
ไม่ฟาดลูกลงมาเลย
เอามาเลยหนึ่งสอง วุ้
เก่งจังเลยตบมือตบมือ
ย
เดินใกล้ๆหมาหน่อยลูกเดินใกล้ๆหมาหน่อย ตูบลุกเร็วลุกเร็วเดี๋ยวขวางทางน้อง
หุยถึง
บริการแล้วรักษาเลยนะ
น้ำทิพย์นี่ ไปทั้งเลอฮะ
ป้าอยู่บ้านไหนครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ แข็งแรงจังเลย
ปั่นจักรยานปั่นเป็นบ่ ฮะ เขาปั่นสองข้างวะเธอ สวัสดีค่ะแฟนคลับเราบอกวันนี้น้ำทียังไม่สวัสดีเลยเด้อสวัสดีค่ะบัดดีเร็วแท้ อันนี้พี่ตูบ นำน้ำทิพย์มา พี่ผมไม่ได้ขี่มองนะ <laughs> เพื่อนบางลูกมันขี่จักรยาน เขาขึ้นนั่งทางเทิงลูกเขาไม่ได้ขี่ทางล่าง ขึ้นนั่งบ่อรถฝุ่นพวกเราไปขี่ทางล่างนั่นนั้นมันสูงบ่
มาขี่จะไรเดอร์นี่เร็วจะไรเดอร์
ขี่ไรเดอร์ปะลูกปะอันนั้นมันระทับขา ไปหาน้องไปเร็ว อย่าแล่น
มันฉีดยามันนึงแบบนี้ มาอันตูเมียน่ะมันห่วงน้องบ่อยผู้ใดเข้าใกล้น้อง
อืม
ตาดูเยอะอายแล้วทุกคนทาน
วู้เก่งจังเลย เอ้ยจังจนแห้งแทนนะรู้ทั้งคู่ ขึ้นลินก่อนปะขึ้นด้วยกันปะ ไหลลงมาพร้อมกันปะเฮา โหเป้หมด กินน้ำมั้กินน้ำปะ อะไรลงมา ฮ้อนนะหนึ่งสองจู้เก่งจังเลยตบมือตบมือ คุณ ถ้าคุณไอรินแห้ง น้องนั่นน้องเก่งเลยคุณเห็นปะ น้องไม่ย่านตกเลย
มาเบิ่งน้องด้วยพี่
หุ่น
มาดูน้องดูลูกมา
ไปเบิ่งน้องรู้ไหม
ขึ้นแล้ว อุ้ยสำเภา
คุณ
มาดูโอ้ย
อุ้ยน้องอายนะปีนขึ้นไปฝุ่นเลย
ยังเงื้อพ่อบุลูกอู้หัวเปียกเวลา
เออหอนหอนคนก็ คนหอมหอนหรอเบิ่งหน้าพอ พอหอนเดี๋ยวสนิทเลยนะ น้ำหอมเหม็นเหม็นนี่ป้อเนี่ย ดีน้ำน้อง
เห็นบ้านน่ะที่ปะ ที่ตรูดลงนะ
น้ำหอมไปกินนมก่อนบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อยู่โรงเรียน เดียวกันแล้วจ้ะโรงเรียนนาคำน้อย เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพาแซบมาเรียนเครื่องเรียนเล็กน้อย โรงเรียนเขาบรรยากาศดีดีมีแต่ต้นไม้ร่มไม้ นี่โรงเรียน เดี๋ยวไปเบิ่งแซบลิ้นเครื่องลิ้นน้ำหอมนอนรับอยู่รถ อันนี้ก็มีสไลเดอร์คือกันศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีชิงช้านำ พ่อยังไปนั่งห้องเด็กน้อย <laughs> ขาดเด้อน่ะ มีหมาลายนำซิบ ยีราฟ พูน พี่พ่อนั่งซิงซาน้องบ่โลซิงซาเด็กน้อยบ่ บ๊ายบายนี่ ผ้าแดง <laughs> นางไอ้ผ้าแดง
ฝากติดตามคลิปแสบด้วยครับเด้อยอดวิวตกหลายพอแสบไม่แสบมีเวลายากลูกบ่ค่อยได้ลงเด้อครับ
อืม
ฝากเบิ่งนะฝากแนะนำกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ แน่เนาะ
อ๋อถ้าชิงซาเขาก็โอ้เอ็ด
ช่วงนี้งานก็ได้หลายครับ
ไม่แคบ แซบแซบขี้ชิงซานี่รู้สิขี้เป็นบ่ แม่ขี้นำ
ก็หาหาโจทย์ศึกษา
อ่ะ
คลิปขี่เสือน้อย
เสือน้อย ขี้หมาลายมึงหัดไว้เรื่องหัดเป็นฝาแดง ที่เขาเรียนรู้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ยิ้มใส่กล้องอะลูก
กอกกอกหมามันมีนุ่มคือนั่นได้รู้เจ็บด้วย นี่มาขี่ยีราฟเห็นไหมขี่ตัวใหญ่เห็นไหม พี่ขี่ม้าอย่างนี้ไม่ขี่ยีราฟมามา มาเร็วมาเร็ว ขี่ขี่นี่ที่มาขี่ม้าเห็นไหม ขึ้นได้บ่ ขึ้นเอง
หมูขี่ม้า
เออ เก่งจังเลยไปเรามาขี่แข่งกันไม่ค่อยเกิดทอดกันหนึ่งสองไปเลยเร็ว กอกกอกกอกเจ็บเด้อ มันมีนุ่มคือสีชมพูเลยเนาะ อยู่กัดตา อยู่พี่บ้าไปกัดตาลุงพล ทำไม
ที่ไปขี่ม้าน้อยอีกแล้วฮะ
พี่ช้าง
โบกมือโบกมือ
บ๊ายบาย
โบกมือ
พี่เนี่ยลูก
ศูนย์เด็กเล็กครับ
โอ้ คุณเอาโยกโยกโยก เดินทวนมน
ผ่านรู้เลย
น้ำหอมกระลับสบายอยู่
ขี่นะ
มาขี้คนละข้างกับแม่วะ อีป้อไม่ต้องขี้มันนะฮักนะ
ขึ้นเลย
โหโคกเสาได้แล้ว ถอยเอามานี้เฮ้ย เอา
ขี่เรือ
มา นั่งผิดมองได้ดูเขานั่งคนละข้างเขาไม่ได้นั่งข้างกลาง
ขาขึ้นขาขึ้นขาขึ้น
เขานั่งคนละฝั่ง ไหนถ่ายทิป ขี้คนละข้าง ทิปกัน ทิปกับเฮ้ยไม่ลูกมันน้ำเนี่ย เอา ลิ้นให้มันครบส่วนเด้อลูกเด้อ
อืม
กินมา มากบกบ โอ้โอ้โหสักซะเนาะ
ขี่ม้าโยกโยกโยก
บ้านพระครูหัวแท้
ได้สุดขี่ม้า
ต้มส้มปลานิลก็ได้กับตำเมงก็ได้แล้วแต่เพื่อนเยอะเพื่อนสัน จุดน้ำร้อนๆ ที่บายบายแฟนคลับก็รู้ป้าไปหาน้องป้าน้องนอน
ไปแฟนคลับเด้
ซื้อไอครีมปะ โหสักด้วย
เด้อครับแฟนคลับ
เอาบอลแม่กันสะ ฝากติดตามแสบด้วยเด้อ
มองกล้องมองกล้องยิ้มหวาน
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
โบกมือโบกมือโบกมือ
โอ้ยนั่นพี่นำไม่ทัน <laughs> สวัสดีค่ะ ออกจากโรงเรียน
ซื้อผมปะ
ซื้อซื้อน้ำแดงกับผัก ซื้อน้ำแดง ซื้อแนวเบ็ดน่ากินแรง ร้านค้าก็คือโรงเรียนนี้ ทางไปวัดป่าภูกรนี่นี่
เอาคลิปออกไปเพิ่ม
จ้ะฮะ จ้ะหาลูกก็ได้ นี่ นี่ซื้อของแล้วได้พักมือต้มส้มป่า
หาแม่
ที่ทางไปวัดป่าภูกรน่าจะผ่านนาบันพักแม่เสียบกับพ่อเสียบ ไปซื้อ ซื้อน้ำแดงน้ำหวานให้ลูกบอยไปใส่น้ำให้กินให้แสบกิน มาแล้ว เสียบได้อะไรเสียบได้ตะขบ ตกวะโลกตะขบตก นี่พ่อเสียบมาขับรถชมวิวทางขึ้นไปวัดป่าภูกร
กลับไปทาง ซ้ายไปทางขวา
ตรงนา ท้องฟ้างามได้มัน
หอมตื่นแย้
น้ำหอมก็ตื่นแล้วพอดีเลย บรรยากาศยามมื้อแลง อยู่หิมภู อยู่เครือภูใช่ เสียงกบเสียงเขียดถ้าคนทางฝั่งขวาจะเป็นไร่สตรอเบอรี่ จะได้ อันนี้เขาปลูกสตรอเบอรี่มันยังมีฮอดยามมันเลยเนาะ
ยัง หน้านี้มันเปื่อยหมดแล้วฝนตกด้วย
ฝนตกห้ามคือมัน นี่ มีร้านกาแฟนี่ดิร้านกาแฟที่เราถ่ายตอนที่แรกๆคน จะปีไก่ กาแฟ กาแฟนายูง ไม่มาคุณ ทางขึ้นไปวัดมีร้านอาหาร ข้างทางหลายเลยร้านอาหารตามสั่งอ๋อเขาปิดแล้ว
ซ้ำแล้ว
อืม โอ้ ไม่มีฉางเลยดูทางนี้นายูง แล้วโหนทางวัดป่าไปวัดป่าภูก่อน ให้เพิ่นฟังนี่ว่าที่นี่ กำลังกลับ ก๋วยเตี๋ยวลากล้อ ย่างส้มตำ ไปรษณีย์อีกก็คือในตอนนี้ ไปรษณีย์อำเภอนายูง โอ้เสียงเห่าน้อง อิ่มดีไก่ย่างนายูง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
เดี๋ยวเราจะพาไปกิน
อืมโอ้ยทางล่างค่ะมีอะไรข้าวโพดนำ อ๋อใช่ แซ่บมาเป็นเด็กดอยมีต้นสตรอเบอรี่